สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Kate underscore shop แล้วนะคะเราเปลี่ยนชื่อ channel ใหม่ นี้เราก็จะมาดูของที่เราซื้อมานะคะ ก็อันนี้ซื้อจากสำเพ็งนี้ซื้อจากเดอะมอลล์บางแค เอ้ย เซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวมาดูที่สำเพ็งกันก่อนเลย ที่สำเพ็งชิ้นแรกนะคะเป็นของปล่อย ซิงโคนสีเหลือง มีสายซาไฟดิ้งไม่ยืด เป็นของซื้อแต่แพ็กเกจอยู่ในถุงสองนี้แพ็กเกจหมดเลย แต่อันนี้เป็นซื้อ อันนี้นะคะมีตำหนิเขาเลยปล่อย นี่นะ อันนี้เป็นไอศครีม เราดูทีนี้ ต่อมา ของซื้อเป็นปังปอน ของปล่อย ชิ้นสุดท้ายเป็นของปล่อย <coughs> โดนัท มีรักคูมะ ต่อมาเป็นของเซ็นทรัลพระรามสอง ชิ้นแรกเป็น แบงค์ เป็นแบงค์ เราซื้อมาในอุ๊ย ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมาก็จะเป็น บ๊ายบาย ก็อันนี้เป็น Hello Kitty ลืมบอก Hello Kitty มีแก้วสอง ก็อันนี้เป็นรสพีช พีชนะ ก็อันนี้เป็นวิธีทำด้านหลัง อันนี้เราซื้อมา สองเก้าเก้า เป็นลิขสิทธิ์แท้นะ อันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บาย